มีงานผ้าของคุณครูอยู่สองชุดนะคะ ขยายค่ะ เธออวบขึ้นเลยขยายสองชุด บิวตี้จะฟังออนไลน์แล้วก็ทำงานผ้าไปด้วยค่ะ มีแต่ชุดสวยๆนะ ชุดสวยๆเนอะ ขยายแล้วก็ฟังออนไลน์ไปด้วย ถ้ามีลูกค้ามาทำผมทำเล็บ บิวตี้ก็จะได้ลงมือทำผมทำเล็บด้วยค่ะ ก็ฟังออนไลน์ไปด้วย เพลิน แล้วก็ได้รับความรู้ ณ เวลาตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ท่านอาจารย์ภาคเพียร แม่หมอไพ่ยิปซีของเรา ท่านกำลังทำนายทายให้กับท่านนักเรียนท่านสมาชิกที่อยู่ในห้องอยู่นะคะ ตอนนี้ค่ะ 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา คราวที่แล้ว <laughs> ท่านไปทำก๋วยเตี๋ยวให้กินที่เชียงใหม่ที่บ้านท่านอาจารย์ดร.ต๋องอินเตอร์ อร่อยมากค่ะ คราวนี้ท่านก็บอกว่าโอเค เดี๋ยวจะทำให้กินอีก ก็เป็นความสุขในวัยของเรานะคะ ถ้าจะรอความพร้อมรออะไรๆ ไม่รู้ ไม่ได้ว่าตัวเองหรอก อายุจะเป็นไปแบบไหนแค่ไหน เราไม่ได้พูดถึงคำว่าอายุสั้นอายุยาวนะ แต่เราพูดถึงคำว่า ความสุขมันหายากอยู่แล้ว เมื่อมีก็รับเถอะค่ะ รอยยิ้มและความสุขเนาะ ต่อชีวิตให้เราได้อีกยาวไกลเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ